และนี่คือเกม Skibidi Toilet คือวันนี้เราไปอ่าไปเปิด YouTube ดู แล้วเราไปเจอไลฟ์ของคุณของยูทูบเบอร์ของคนหนึ่งก็คือของคุณแกแสง จริงๆ พวกเราได้รู้จักกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วหลังจากที่ของคุณนูเปอร์คือตอนนั้นยูเคยไปวาดรูปให้เขาใน วาดรูปเป็นแฟนเพลงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่เขาจะเอาไปทำเพลงไปร้องเพลง ยูก็เลยไปวาดรูปให้เขาก็เลยได้รู้จักกันช่วงนั้น ถ้าใครสงสัยว่าวาดรูปให้คลิปไหนนี่นี่ยูขึ้นรูปภาพให้ดูนี่รูปภาพนี้ <laughs> เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเนี่ยเราจะเริ่มคลิปกันเลยก็แล้วกันนะ <laughs> ใครที่เพิ่งเข้าใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ยูจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคลิปนี้เพราะว่าตื่นมาแล้วก็ทำคลิปเลย <laughs> เมื่อคืนนี้นอนดึกไปหน่อย เฮ้ยคนไก่แสงคนเดียวก็แบกไหวแล้วเนี่ยยูไม่ต้องทำอะไรละ
อ๋อไททันทีวีแมน
ใช่แค่คนไก่แสงคนเดียวก็ไหวแล้วนะสบายละ
จริงเปล่า
จริงจริงจริงคนไก่แสงเราดูสิแค่คนไก่แสงก็ไหวแล้วเนี่ย
สภาพสักพักพอเวฟประมาณสามสิบแต่
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องชนะไปด้วยกันอืม
ไม่เอามันไม่ดี อ๋อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ใช่ใช่
ตามฝันไปเกาะแคนดี้ <laughs> ถูกคุณอยู่ทำการเกษตร <laughs> จอนชาวนะ
อ๋อชีวิตชีวิตมันต้องมีการฟาร์มไงทำทำเกษตรจะได้แบบมีเงินใช้อืม
อ่า ฟาร์มแบบร้อยวันเทเลเรีย
ฮะ เอ้า
ทรงงี้ easy ชัวร์
easy เหรอเอ้า easy เฉยเลยเอ้า
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม จบเร็วอย่างไม่มี
เกมมัน bug อ่ะ
จบอย่างรวดเร็วและทันใจ รอต่อต่อไป เป็ดมีรถด้วยวะ ทรงนี้เป็ดรวยแหละ
เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดทำงานอะไรอ่ะทำไมรวยจังเลยอ่ะเป็ดทำงานอะไรอ่ะ
เออน่าสนใจว่ะ เออ เป็ดทำงานอะไรอะ แล้วเราก็อยากมีตังค์มากนะ รถรถอันนี้อะไรอะรถสปอร์ตอะ
ใช่เราตุ
เฮ้ยรถแพงนะรถแพงนะ
เฮ้ยอันนี้มัน
รถหลักสิบล้านเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่าอยู่อยู่ว่ามันน่าจะวิ่งไม่ได้นะคุณเสยเอ้ยไม่ใช่ไม่คุณคุณไก่คุณคุณไก่แสงลองดูข้างใต้รถอ่ะอยู่ว่ามันน่าจะวิ่งไม่ได้ด้วยล้อนะ
<laughs> ทำงานด้วยการขายไก่
<laughs> ยี่ว่ารถน่าจะใช้ระบบระบบวิ่งอ่าวิ่งเดินเอา
เปิดมิสติกครบทีมมันเลยหออาเนียเข้าไม่ได้สักตาไม่เป็นไรนะอาเนียอาเนียจ้องจะเล่นคุณ
คนไก่แสงอยู่ว่าบ้านเราน่าจะอันนี้เยอะนะ
<laughs> ไหนเอ่ย โอ้น่าจะไปเร็วกว่าที่คิดอีกฮะ <laughs> ถามพี่ Google ดูพี่ได้เลย
คนไก่แสงกูใส่หักคอมันหักคอมัน
คอไหน
นี่ไงเนี่ยอยู่กำลังหักอยู่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงตังค์ไม่พอ
นี่ โอเคโอเคได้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 ละได้ละ
ได้แล้ว
นี่
โอ้แต่ตัวต่อมานี้น่าจะทันอยู่ใช่ไหม
อืม
อืม
เป็นคำถามที่ตอบยาก
นั่นสินะจะว่าไปแล้วกูไปหยิบมาเลยดีกว่า
อืม เฮ้ยเกมนี้ยังเราชนะแน่นอน
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงจริงจริง
ถ้าถ้าคุณยูพูดแบบนี้เราเราจะขายทุกตัวที่
ใจเย็นใจเย็น <laughs> คือยังต้องการกำลังเสริม
<laughs> กำลังเสริมได้เลยคุณยูวางก่อน วางกลับคืนไม่ใช่
นี่ไหวแล้วนี่ไงชนะละ
ชนะอีกห้า wave อีกห้า wave
ใช่ใช่
ขอมังกรแรกอุตะไม่ต้องแลกครับอุตะกูยังไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปฟาร์มเวลเพิ่มก่อนเนาะตอนนี้ยังยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นที่แบบจะให้ผลอุตะได้อีกอย่างมันไม่สามารถแบบมันสามารถสุ่มได้ทีละร้อยร้อยร้อยอ่ะมันไม่แบบสามารถแบบคือตังมีห้าแสนกว่าล้านอ่ะมึงแบบทีละหมื่นหรือแสนผลไม่ได้ไงแต่ที่คำไม่อร่อยเท่าคุณยูอ่ะอ๋ออีนี่เอง
ขำอร่อยมันต้องขำยังไงอะ
แบบแบบกินไปเปล่า
โห คุณกระแสชนะแล้วมาดูข้างหลังสิ เนี่ย ถ้าเกิดมีตัวอะไรอะไรหลุดหลุดมาแล้วก็ชนะแล้วเนี่ย
<laughs> กองทัพรถถังนี้
ใช่ มันเยอะมากเลย
เที่ยงคืนปิดไลฟ์โอเคได้เลยกูนอนนะ
นอนแล้วก็ไลฟ์เฉยๆอะได้อยู่นะ
เปิดเปิดไลฟ์นอนอ่ะแบบทำเหมือนคิวทีออปป้าแบบอ่าหลับยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่หลับยี่สิบสี่ชั่วโมงหลับแบบหลับแล้วแบบเปิดไลฟ์ไว้อ่ะเออน่าสนใจนะให้ให้คนดูแม่งคุยกันเองอ่ะแบบมึงมึงจะคุยอะไรมึงก็คุยอ่ะแต่กูกูนอนตื่นมาค่อยปิดไลฟ์อะไรประมาณเนี้ยเป็นคนที่นี่น่าสนใจดีนะแต่ก็เคยมีคนนะแบบกูไม่รู้มึงไลฟ์ยังไงอ่ะของร้อยสิบแปดชั่วโมงต่อไลฟ์หนึ่งไปเห็นมาจากอ่าใครไม่รู้คือสงสัยว่ามึงทำได้ไง <laughs> คุณยูสนใจทำแบบเขาไหมฮะสองร้อยสิบแปดชั่วโมงต่อไลฟ์หนึ่ง
โอ้โหถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็คือช่องเพลงอะช่องแบบกล่อมเด็กนอนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เป็นช่องเล่นเกมอันนั้นเขาเล่นอะไรวะอ่า God of War มันเหมือนจะ God of War นั่งเล่นสองร้อยสิบแปดชั่วโมงอ่ะแบบเราก็แบบเอ้ยคนดูแม่งเป็นล้านเลยเหรอวะ <laughs> คนดูสิบเก้าคนกดไลค์สอนไม่เป็นไรนะปกติฮะอยากได้เกียร์ในฟุตแบทเทิลกราวมากๆโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ชนะแล้ว
โอเคจบชนะแล้วใช่ไหมฮะ
โอเค ไปะ
ตัดจบแบบละครไทย
เอามา
นั่นแหละฮะบอกแล้วช่องผมปิดไม่ธรรมดา
ก็อย่างว่านะ คุณกระแสงแกปิดไลฟ์ไปเลย <laughs> ปิดเร็วมาก โอเคสำหรับใครใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของยูด้วยนะ ใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวยูไปพักผ่อนก่อนดูตื่นมาแล้วไลฟ์เลยโถยโอเคค่ะทุกคนทุกคนเอาแล้วเจอกัน see you again ทุกคน bye <laughs> ใครกด subscribe แล้วขอบคุณมากเลย